นี่ โอ้ย วันนี้ก็มาพ้อกับอีสานบ้านดุงกับยาย พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดปวกจิกเลาะหนทางเด้อ เลาะทางเชื่อมระหว่างสังคมกับบ้านดุงพี่น้อง ทางลาดยาง เลาะป่าไผ่พี่น้อง มื้อวานนี้ก็ได้ไปจักป่นหนึ่งนี่ล่ะ เสียมก็ลืมเด้อพี่น้อง ได้มีด เอามีดใส่รถไว้รถ บ่ได้เอาลงรถ ได้มีดมาเฮ็ด คันสิคืนเมือเอากะ กะเทิน กะเทินสิคืนเมือเอา โอ้ย เห็ดจนบาน เมื่อวานนี้ยายก็มาเอาอยู่นี่แหละ ได้จักป่นหนึ่ง มาเลาะป่าไผ่ หาเก็บนำป่าไผ่เด้อ มาพ้อเห็ดปวกตาบดอกหนึ่ง โอ้ย มีแต่แนวกิน โอ้ย หอยเดือกิน ย่างลงไปหาหม่องขี้เก่าพี่น้อง ขี้เก่าหม่องเคยได้นั่นล่ะ หม่องเคยได้มื้อวานนี่แหม โอ้ มีอยู่จักหน่อย หากเพิ่นบ่อยู่เลิกเด้อพี่น้องนั่น โอ้ย เห็ดมาเล็มพี่น้องเลย รถก็แล่นอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย เห็ดถืกฝน มีหม่องละดอก สองดอก สามดอก หม่องนี้มีสามดอก พามาหาทางป่ายูคาเด้อพี่น้อง ทางคูยูคา ว่าสิได้สิหมานบ่ เห็ดบ่ออก ออกบ่ดีปีนี้ มาเบิ่งยามใดบ่ได้จักเทื่อ เห็นดอกหนึ่งพี่น้อง นั่น โอ้ย ลกเอาได้เลย ปาด เห็นดอกหนึ่ง ลองลกเบิ่งก่อน ได้อยู่พี่น้อง นี่เป็นเห็ดปวกตาบเด้อ มันบ่ทันได้บานปานใด เห็ดปวกไก่น้อย เห็ดปวกไก่ใหญ่คือบ่มีเนาะ มีแต่เห็ดปวกไก่น้อยแท้เนาะ เห็ดปวกไก่น้อยกำลังเกิดพี่น้อง กลับมานามาหาหม่องเก่าเด้อพี่น้อง หานำเลาะฮ่มม่วงนี่ล่ะ เมื่อวานนี่ก็ได้หลายเติบ มาเห็นอยู่นี่สี่ห้าดอก โอ้ย มีดอกตูมอยู่พุ้นนะ ออกหม่องละสี่ห้าดอก พามาหาคูนาหม่องเก่าเด้อ หม่องละสี่ห้าดอกพี่น้อง บ่หมาน นี่ดอกนี้ดอกใหญ่ มีดอกเดียว มาหม่องนี้ก็เห็นดอกเดียว เห็ดปวกบ่ออกเป็นหมู่ ป่ายางน้อยพี่น้อง อู้ มีดอกหนึ่ง อุ้ย เกือบ ดอกหนึ่ง ตกเอาโลดเพราะว่าเพิ่นบานแล้ว ได้ทีละดอก โอ้ย พี่ดอกหนึ่ง มันเปื่อยแล้วบ่ โอ้ย โอ้ย ดอกนี้เปื่อยแล้ว ปาด เห็ดปวกตาบพี่น้อง อุ้ย มีดอกหนึ่งพุ้นนะ เห็ดปวกตาบดอกเดียว อู้ ปาด ที่โธ่ เพิ่นอยู่เลิก อุ้ย กล้องเลยสิล้ม เสียมก็บ่ได้เอามา ลืม โอ้ พี่น้อง โอ้ นี่ โอ้ย ขา คุ้มค่าแล้วเด้อ ได้เห็ดปวกตาบดอกเดียวนี่ก็ได้ ป่นเติมกันพี่น้อง ได้จักป่นหน่อยหนึ่งนี่อยู่ดอก ดอกเดียว โอ้ย ขาด ยายสิพาออกไปแล้วเด้อพี่น้อง ได้จักป่นหน่อยหนึ่งนี่ล่ะ แล้วทีนี้ยายสิพาไปหาหน่อไม้ซะก่อน ได้มาแล้วก็ต้องเอาหน่อไม้เมือเฮ็ดหน่อไม้ส้มซะก่อน หาตัวอย่างซุแนวที่กินได้เด้อจ้ะพี่น้อง ย่างมาทางนี้มาเห็นดอกหนึ่ง โอ้ย เห็ดออกทีละดอก ถ้าเห็ดบ่เป็นหมู่นี่ก็บ่ได้เต็มตาไวเด้อ ออกทีละดอกพี่น้อง หลังจากที่เก็บเห็ดปวกพี่น้องได้ก็บ่หลายดอก ได้ก็พอป่นหนึ่งหน่อยหนึ่งนี่ล่ะ ยายสิพามาเก็บ มาเก็บว่าซั่น มาเอาหน่อไม้ มาตัดหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม บ่ได้มาเอาหน่อไม้ หน่อไม้ยาวเบิดพี่น้อง พุ้นน่ะ แกงออกไปไว้ที่ซะก่อนเด้อ สวย เต็มถุงพายพี่น้องก็เอาใส่ท้ายรถ กอนี้หน่อบ่ค่อยใหญ่ แต่ว่าก็เอาคือเก่า เอาทรงสิบ่อ่อนแท้ นี่หน่อหนึ่งพี่น้อง อย่างสวย อย่างสวย พอดีเฮ็ดหน่อไม้ส้มเด้อส่ำนี้ ทางนี้ก็หญ้าฮกคือเก่าละพี่น้อง เดี๋ยวจะได้ตัดอีกจักรอบพุ้นละ โอ้ย มันนี่คือออกหลายแท้ กอนี่แหม มีสามหน่อพุ้นน่ะ ฝนตกรินเอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มซะก่อน โอ้ นี่ได้หน่อหนึ่ง อันนี้ก็พอเอาอยู่ หาหน่อ ไปเอาอยู่พุ้น ยายแม่ไปพุ้นก็มี ได้อยู่พุ้นมา 10 หน่อ มาได้อีกอยู่แปดหน่อ ถ้าไปเอาอยู่คูสาจักหน่อสองหน่อพี่น้องมาเติมกัน หน่อไม้กิมซุงมีสองกอ ถ้าเพิ่นบ่ตัดเอาก็สิ เพิ่นก็สิใหญ่ เพิ่นก็สิใหญ่โพด มาหาเห็ดพี่น้อง หาเห็ดก็บ่ค่อยได้ดอก อุ้ย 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 สวยๆ ก่อนนี้มี ปาดไปเลย เฮ้ย หมดแล้ว เอาเท่านี้ เอาสองหน่อ สามหน่อ สรุปแล้วหม่องนี้ก็ได้ 8 9 10 11 ได้ 11 หน่อพี่น้อง เอาละเด้อจ้าพี่น้อง วันนี้อีสานบ้านดุงกับยาย บ้านดุง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ด มาเก็บเห็ดปวกจิก แล้วก็ได้หน่อยๆ พี่น้อง บ่ได้หลาย ได้จักปนหนึ่งนี่ล่ะ ยายก็สิพาพี่พาน้องมาเอาหน่อไม้พี่น้อง เอาหน่อไม้ต่อเลย ฝนก็ตกรินตกฮำพร้อม บัดนี้ยายก็สิเข้าบ้านก่อนพี่น้อง เอาหน่อไม้มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มอีกก่อน เฮ็ดไปกินยามแลงเด้อจ้า ฝากคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของยาย เข้าบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้